ขณะนี้กำลัง test เผาให้กับลูกค้าที่อำเภอพิบูลมังสาหาร เตาอบถ่านชาโค โดยทีมงาน เจ บี เรคคอร์ด และ มิสเตอร์พรชัย นะครับนี่ แก๊สกำลังคายเ, เต็มที่ จุดตั้งแต่เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.นี่ นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของ เจ บี Channel ชาโค โดยจ่าบอยและมิสเตอร์พรชัย นี่ครับถ่านที่ได้จากการเผาที่เรามาติดตั้งเครื่องให้กับเสี่ยเอกที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับเอาเสี่ยเอกโชว์ตัวหน่อยครับนี่หยิบถ่านโชว์ผมหน่อยครับ นี่ครับนี่นี่นี่แน่นอนนี่นี่ครับนี่นะอ่าเผาจริง test จริงมาส่งเตาครับที่อำเภอพิบูลมังสาหาร นะอีกหนึ่งความสำเร็จของทีมงานจ่าบอยมิสเตอร์พรชัยครับกับเสี่ยเอกครับนี่ครับ ที่รีสอร์ทที่ อำเภอพิบูลมังสาหารครับ